สวัสดีค่ะ กิจกรรมความเพียรครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบสอง ที่ข้าพเจ้านิตยา ถิงเจ้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิทะระมาโน ทานิปารมี จทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังสรามิโสตินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเควัตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยาขคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล ยัมปทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตสรีระทิฏฐิตังนะเมติรัตนัง รัตนะตยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายยุตตคุณโยภว สัพพวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเทเอกังวินาตทิตเรสมสัมภเวนะโลเก คทาจิจจิเรนจปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติ ทุทัสสัทธังวิญญูหิปันหิตชนะ ชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปลัพพนียังเกสันติสุตุวิธิตังคุณกายตายนาเมหิเยวชนะตายวิสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญติกานะ มัสมุตตมปุณณภูมังทุขาปมุจจนมุขสารนังคตานังบูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังวิพานสัจจิกิริยา ยุปนิสยทังสัมมากิเล สัมมลโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังคามณียเมวะ ตัสมาหิตังกิรัตนังสารนัง ขตัมหรตินทิวังขานาเนสนามาสมานาปูเชมจาปิสุสตังสุปสันนจิตาตถานุปาลิจริยาสทารตา จะปุญเยนะตัตถะสกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโภจังตัสโสปนิสยจยายะอยัมปิโหตุวัตุตเย ปริจิตโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะลาปะกาโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตวิมุตโตมารัสสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทังจะวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิริโหตุสัพพันตรายาจวีนาสเมตุ ธัมโมทโช โยวิยตัสสะสัตุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมะคังนิยานิโกธัมมะ ทัลสธานีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทานัง อุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวีนาสเมตุสัพ ธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยัง สันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานิพุทธังสัมมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวีนาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตถสะรัตนะตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวะตุตยัสสะปินะโมการะปภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสเตเชนะวิติมิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมัตเตอิภิกขุสเตอิสพเพเหวะอรหันเตอิทัสสิจโลกธาตุอิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจตโคจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหเสยังโกภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมัตเตอิภิกขุสเตอิสพเพเหวะอรหันเตทัสสิจโลกธาตุอิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจยันนุนะมะยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาเสยยามาเถทโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพะละวาปุริโสสัมบัญชิตังวาพาหังปสาระยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุนตนะหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังโสทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาคตมอิมังคัมสมยังคติตาเยวะปราชิตสังคันเต อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิตตภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโน อุชุกมะคังสุสารทิวเนตังพระเหตวาอินทิยานิราคันติปันทิตาเตอัตโคอปรา เทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเสตวาขีลังเสตวาปริคังอินทขีลังโอหจัมมเมชาเตจรันติสทาวิมลา จักขุมตาสทันตาสุสีนาคาเตทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายปุณกหายมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติเตทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสิตุจโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสสนายภิกขุสังคันเจเยปิเตภิกขเวเหสุอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยถาปิไมหังเอตาระเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสังยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิเตสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาตสาธุกัง มนสิกโรถภาสิสามิเดวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจา สิโลกัมมนุปัสสามิยะตปุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปริตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมังสาปิสัมพุโนทาตมนุสาสุทาวิปัสสนมนาวิลา ปิญโยปัญจสเตยตวาวเนคาเปโรภตุเวทโตมันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เตจะอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระวิญาณมนุสานัทัสนังอเปเกสัตมัทธคุงสาสังอัฏฐสัตนิสตัง เอเกสาสานังอมนุสาธรรมทสุงอเปเกนะธรรมทัคงติสาสพาพุตาหุงตัญจะสพังปิญญายาววะสุตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนพเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสามิพิลาหินุปุปโสสัตตสาสาวิยคาภุมาคาปิโรวัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัสหสาเหมวตายคานานะตวันวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตังคีลาติสหัสายคานานะตวันวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหัสายคานานะตวันวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานะตวันวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาภะอิโกเวปุลสนิเวสนังปิญโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิทุปาสติกุมพิโลราชาภะอิโกโสภะคะสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตตะโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตสะภโวอินทนามามหคลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตสะภโวอินทนามามหคลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภโวอินทนามามหคลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตราจติสังราชาคุโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภโวอินทนามามหคลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาติสังทัตตะโททักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุโรตลังปิสังจตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทันทันนมานา อัตถังสุวเนกปิโรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโควันจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจกินคันทุนิคันทุจปนาโทปมัญโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโค อาคูปัญจสิโคเทวติมพลูสิริยวาชสาเอเตชันเยจราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคุณาภาสานาคาเวสาลาสาตชกาคัมภรัสสตลาคูปายาคาสหายาติพิยามนาทัตนัฏฐาจาคุณาคายสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสภาทิสมิติงวนัง เยนาคราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปฏิวิสุทธจักขุวิหายสาเทวนมัชปตาจิตาสุวรรณาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมวกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิภาวยันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสติโนกาลกัญชามาภิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิตติสุจิต สัพพหาราโทนะมุจีสหสตันจะภาลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาปูสเทวาปฐวีจเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสาเมตตากรุณาคายิกากูเทวายสสิโนสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสสิโนโมตมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจเทวาสาลีจัสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตา นักขัตตานิปุรักิตวาคูมันทวรากาวสุนังวสโวเสโตสักโกปะคะปุรินทโตทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสสิโนโมตมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมกิเสขาลิวาลิตกาสโรชาชุมาอุปานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจา จาจุตาจาเนชกาสุเรยมุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนตเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สมานัมหาสมานามานุสามานุสุตมากิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาสาคูอรโยเทวาเยจโลอิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนตเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สุกากลุมหาอรุณาคูเวคานาสาสาโอทาตะไคหาปาโมคาคูเทวาวิจักขณาสธามตาอารักชามิสกาจยสสิโนธนยานาคาปิชุนโนโยติสาอภิวาสติตเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมตมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง เทมิยาติสิตายามากัตกาจยสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจาสวานิมานรติโนอโคทาคูปรัตนิมิตาตเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนุมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสเพเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุตชาติมาคีลังโอคตินมนาสวัง พระเขมุขตรังนาคังจันทังวสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจตุ ตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติวนัง สาสพมโลกานังมหาพัมมาภิติทติปปันโนชุติมันโตปิสมะกายโยยสสิโสทเสติสราอาคูปัจเจกวสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพมเกมารเสนาภิกามิปันสกังสมันทิยัง เอตคันถาพันธถาราเคนะพันธมาตุโอสมันตาปริวาเรตมาโวมุญจิตตโกจินังอิติตตธรรมรเสโลกันเสนังอเปสวิปานินา ตละมาหาจะสลังกัตตวานเทระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุภาวติสังกุโตชยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมาปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาภิยาติตา ยสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะจุ จะสุสิทธิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทารัสสังโฆนาคุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังโฆอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปา มัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวชนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสจะสตาสัมนา นันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากชายเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพามจริยัญจาริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปเตโสกังวินาชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานสัพพัตตมปราชิ ชิตาสัพพทโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังวิสัชชาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิคัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริตัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิสติธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตสตังปัสสัทธา จตานิเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตาสสาวกายเตสุตินานิมหาปลานิธัมปิสังเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตา มนัสสาธัมเมนะนิกามิโนโคตมสาสนัมมิเตปฏิปตามตังวิไครัตถามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนติสัมภวังวิลาตจิตายติเกภวสมิงเตขีนติชาวิรุณสันทานิพันตุทีรายทายัมปติโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวด ธรรมบทสหัสวรรค หัตตาเวชิยังชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตสโพสัสนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโว นคันทัพโพนมาโลสาพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสชันตุโน ที่สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัม มะปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกเหตุมานยคะเหนะมาการปะ วิวิตเกนะมาหิติหิชานะขันติยามาภพรูปตายมา สัมมโนโนคารุยธาตุเมเหอัตนาวาชาเนยยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญูหระอิตาอิเมธัมมาสัมมตาสมาทินา อิหิตายะทุกขายสังวัตตันเตถาตุเมเหปัชยา ปัชเหยยาถายะธาตุเมอัตนาวชาเนยยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมานวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสทาอิเมธัมมาสัมมตา สมาทินาอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตถตุเมเหอุปสัมปัชชวิหเนยยาธาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปมายุงชโรปนิตัสสนสันติตานายทังพยังมรณีเปกมาโนปุญญานิกยิราตสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปปมายังชโรปนิตัสสนสันติตานายทังพยังมรณีเปกมาโนโลกามิสังขจเยสันติเปโคโยทกายเยนะสังยโมวาจายุ วาจายะอุทเจตสาตังตัสสเพตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เมสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติยถานิพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติยถานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา สัพเพธัมมานิจจติยถาปัญญายปัสสติยถานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดก อปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุปปิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันเหยปปันนกัง พหุงเวสรนังยันติปังปทานิวนานิจาอารามโลกเจตยานิมนุสาภยตัสสิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมัสสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขัง ทุกขสมุปปาทังทุกขสะจติกมังอริยันจะทังพิกังทุกขูปัสสมะคามินังเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมัสสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนันวาคะเมยะนัปปติกังเกนะคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตัมปะหีนันตังอัปปตัญจานะคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามานุปุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหมะรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิชรังนติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมมัมหิพยาธิงนติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิมรณังนติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจากต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกคนทุกคนเทอญ บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปาหิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายเสลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอให้สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ถ้าสัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร บวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลทั้งหลายของข้าพเจ้า อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ